สวัสดีพี่น้องมาได้กินข้าว โอ้ยมึงนะ กับข้าว มีสามอย่างนี่แหละ พี่น้อง เบิ่งเหือข่อย ผู้เจ้าเคยเป็ดบ่เบิ่งน้ำแขนข่อยเบิ่งนะ เป็นเม็ดเม็ดดูย่อยสอกอยู่เพียเบิ่งนะบ่แม่นน้ำเด้อพี่น้องเหียเหียเบิ่งข่อยออกมาข่อยหายางหาข้าวกินเบิ่งนะ เบิ่ง ย่อยข้างปอกปอกนะ เบิ่งน้ำสอกน้ำหยางนะพี่น้องเบิ่งนะโอ้ยเบิ่ง หมอว่าการความดันสูงเป็นจังซี่ล่ะ อืมความดันสูงเป็นจังซี่ล่ะอย่าปล่อยให้เหือออกอย่าปล่อยเจ้าของร้อนหลาย มันสิเป็นลมว่าซั่นว่าแม่นอยู่พี่น้อง แม่นอยู่ ข่อยว่ามันนั่น เจ็ดโมงกว่าแล้วข่อยเลยสิหาข้าวกินข่อยย่างวอบแวบวอบแวบ เหี่ยไหลไข้ย่อยพี่น้อง เพราะว่าหลานสาวก็ว่ากินข้าวว่าซั่นว่า ลูกอีนางแมว <laughs> เพิ่นอยากอายกล้อง โรงเรียนบ่ทันได้เปิดเลยมาอยู่นำยาย หลานยาก็ว่าอยากกินไข่ต้มก็บ่ทันได้ลุกอยู่เออเอาลูกออกมา อยากกินไข่ต้มแล้วเขาไปนอนต่อล่ะ ไข่ก็ต้มสุกแล้วโอ้ยเหี่ยเข้าตาพี่น้องแล้วบัดนี้ก็ตาก็แสบก็แดงในบัดเหี่ยเข้าตาพี่น้อง โอ้ยบ่มีแนวพอดีเนาะ ฮ้อนหลายความดันข่อยขึ้น ไมเกรนก็เป็น ปวดหัวข้างเดียวไหมพี่น้องอืมต่างเป็นบ่ ปวดหัวข้างเดียว ผู้ใดเป็นคือข่อย ผู้ใดมียาดีบอกในเบิ่งนะเฮียนะพี่น้องเบิ่งนะว่าแม่น้ำเด้อเฮือค่ะเฮีย อืมเบิ่งน้ำหนาข่อย ว่าแม่น้ำเด้อค่ะ เฮีย ว่าแม่น้ำขอขอบอกนี่เรื่องจริงว่าแม่น้ำเฮือ โอ้ยผู้ใดเป็นคือข่อยเนี่ย เพิ่นว่าความดันสูงเพิ่นว่า นี่แหละความดันสูงเฮียออกจั่งซี้ล่ะว่าซั่นว่าหมอบอกเป็นจั่งซี้ล่ะพยายามดูแลตัวเองว่าซั่นว่าหมอว่าก็ดูแลอยู่ผู้ใดว่าบ่ดูแลเนาะ ดูแลอยู่ล่ะ แต่เมื่อวานนี่ลืมกินยา <laughs> เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายข่อยลืมกินยาพี่น้องสิซักผ้าให้แม่ใหญ่ ไปซักผ้าให้แม่ใหญ่เราไปมาซักผ้าจากของข่อยเลยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ข่อยก็เลยลืมพี่น้องเอ้ย ลืมคักลืมแน่เอาเอาเอา ข่อยลืมกินยา โอ้ย <coughs> คันผู้ใดเป็นคือข่อยก็มียาอิหยังกินดีๆอัน อัน ต่อต้าน ผสมผสานกับยาที่หมอให้มานำเนี่ย โอ้ย แต่หมอให้หมอให้ยามาก็ดีอยู่ไปวัดความดันความดันก็ลงอยู่แต่ว่า เฮาเฮาเฮายังมันบ่ได้หายขาดไหมพี่น้องเพราะว่ามันเป็นแล้วเพราะเฮาต้องกินยาตลอด กินยาตลอดชีวิตว่าซั่นว่าหมอว่า อืม ผู้ใดมียาดี ผู้ใดมีหยังดีๆบอกยายนี่นะเออแนะนำยายนี่มานี่เด้อ อันว่ามันสิอันซอย ซอยได้พร้อมกับยาหมอเนาะยาแผนโบราณกับยาหมอเนาะพี่น้อง โอ้ยเว้าแล้วยายนี่กินข้าวก่อน กินข้าวสิได้กินยา หลานสาวแฮงจมอยู่ กินยายังก็ซั่นว่านี่ผู้นี้ก็เที่ยวถามเด้นี่ <laughs> ยายกินยาหรือยังว่าซั่น <laughs> โอ้ย ผู้ ไอ้นางมดก็บอกกินยายังซั่นว่า เอาไหมเนี่ย โอ้ย กินข้าวนำกันพี่น้อง เที่ยวออกเข้าตา ที่เราก็สิไปล้างตาหยอดตาเพราะว่าเหี้ยเขาแล้วมันแสบพี่น้องจ๋า <coughs> มากินข้าวนำกัน แจ่วพี่น้องแจ่วเฮ็ดใส่กระปุกไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ กับต้มปลา ลูกสาวต้มปลามาให้ ต้มปลานิล มามากินนำกันแซ่บๆ ไปไสมาไสนำหมู่ก็ยากพี่น้อง สิไปไสมาไสก็ยาก ยากนำความเป็น เพราะว่า ข้อยสิอาบน้ำ จักหน่อยนี่สี่โมงห้าโมงเนี่ย ข้อยก็ไปอาบน้ำอีกแล้วรอบหนึ่ง ร้อนเหงื่อออกมันเหม็น เหงื่อออกเนาะก็เหม็นเหี่ยเหม็นไค พู้นแหล้วบ่ายๆอีกข้อยก็อาบอีกรอบหนึ่ง บ่ายๆอาบอีกรอบหนึ่ง เที่ยที่สี่ก็คืออาบน้ำนอนพี่น้อง หนึ่งเที่ยแรกตื่นขึ้นมาหุงข้าว แล้วข้อยก็ไปอาบน้ำเตรียมของใส่บาตรเนาะพี่น้อง ไปเฮ็ดหยังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็ร้อนอาบอีก ต้มปลาก็แซ่บอยู่ตัวพี่น้องมาเด้อ สาวลูกสาวต้มมาให้ก็ได้เอาต้มปลานี่ล่ะใส่บาตรนำแบ่งใส่บาตรนำ เอาอีกไหมข้าว อืม ตอนนี้แหละจ้ะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ยายนี Channel ให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วงยายนีเลยจ้า
ยายนี วงษ์ศรีแก้ว
ยายนีวงศรีแก้ว สุวรรณีวงศรีแก้วนะจ๊ะ กดติดตามให้ด้วยจ้า กดติดตามสุวรรณีวงศรีแก้วด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย